การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบได้1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคูณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างยกกำลังสองยังไม่พอแล้วต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff อันดับสองหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม ตบลบ
โอ้
ตบลบด้วย พี่ขา
ตบลบต่อเลย
ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff อีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
อนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเซกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง x y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วย1
โอ้
diff ของผลคูณพระเจ้าประคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่าง หารด้วยล่างยกกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม ของพหุนาม
ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง
ต บลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
อนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขผสานแล้วเศษได้เลขออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y หนึ่ง เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x หนึ่ง diff ตัวเลขได้ศูนย์ diff x นะคูณได้หนึ่ง diff กำลัง diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบได้หนึ่ง diff ของผลคูณเจ้าพ่อประคูณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสอง ยังไม่พอต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนามตบลงหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้งในวงเล็บ diff อันดับสูงยนำตบยุง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสร้างและเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบไป1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบ1 diff ของผลคูณ diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอแล้วต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านะน้อง ของพหุนามตบลง ตบลงหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูง อย่านั่งตบยุง diff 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 diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างยกกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบไป1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้ศูนย์ได้ศูนย์ diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหาร ล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสอง ยังไม่พอแล้วต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบไป1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคูณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหาร diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอแล้วต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
กลายเป็นมือ <coughs> แล้วก็ อ่ะอาจารย์ การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคูณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอแล้วต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุงต้อง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันอาจารย์เอาใหม่ หิว การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง โอ้ อาจารย์กดยังคะ กดแล้ว อาจารย์ลบได้ไหม การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเท่าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x กำคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบ1 diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังลบหลัง diff โอ้ยอาจารย์ตื่นเต้นหูอาจารย์ลบ
อาจารย์จะถ่ายวิดีโอ อาจารย์เดี๋ยวใคร
ต่อไปเลยต่อไปเลย
อาจารย์ถ่ายทำไมไม่เข้าใจ
โอเค
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง
ชื่อ
diff หนึ่งครั้ง
ชื่อ
แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างและเสกได้ตัวเลขออกมา หาสมการเส้นตรงเส้นสัมผัสเส้นโค้ง
เอ็ม
y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x ได้คูณได้ diff x นะคูณได้1 diff x เอามา
เอาต่อเลยก็ได้ต่อต่อ
โอ้ยอาจารย์เนี่ยต่อจากนี้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ ต่อเลยต่อเลย เอาต่อเถอะไม่ว่าหรอก
diff x กำลังสองเอาไม่ diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบลบด้วยหนึ่ง diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารหน้าล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ <laughs> กำลังสองหรือมากกว่าน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงในหน้าตบยุงต้อง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบหนึ่ง diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุงต้อง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสร้างแล้วเศษได้ตัวเลขออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง
เอ็ม
y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้น ตบแล้วลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารหลัง diff ล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนามตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุงต้อง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขส่วนสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรง มีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบ1 diff ของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า Diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ <laughs> diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพาหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยังต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุงต้อง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเศษได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นำคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบ1 diff ของผลคูณ พระเจ้าพระคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่าง หารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอแล้วต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม diff ล่างหนึ่งไม่ยั้ง ตบ
Diff ต่ออีกครั้ง
ตบต่อ
Diff ต่ออีกครั้ง นี่ในวงเล็บเอาพูดเลย Diff ต่ออีกครั้ง
ตบล่างหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ภายในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นำคูณได้1
นักคุณ
diff x กำลังสองสาม หรือมากกว่านั้นตบแล้วลบหนึ่ง diff ของผลคูณ ข้อเจ้าพระคุณ
หน้า
ดิฟหลัง
หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหาร ล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านะน้อง ของพหุนาม ตบลง หนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูง อย่านั่งตบยุงต้อง diff diff diff
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นำมาคูณได้1 diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าพระคูณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่าน้องๆของพหุนาม ตบลงหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูงอย่านั่งตบยุง diff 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 diff
เดี๋ยว เอายัง <laughs> การหา
เอาว่าไปเถอะมีใครว่าเถอะ เลยเลยมา มีใครเขาหัวเราะอะไรทั้งนั้น ไม่มีใครว่าดอกมา
มันหัวเราะ
เธอก็อย่าไปมองมันแต่ก็มองนี่ก็พอ
จารย์รู้สึกตื่น
อ่า
นี่หัวเราะ
อ่าพอ
อาจารย์บอกแล้วนะ
ก็ไม่ถูกสนใจอันนู้นหลับตาหลับตา เนี่ย
การหาอนุพันธ์อาจารย์ลองไม่ได้
ไม่มีใครว่าอะไรหรอกไม่มีใครว่าอะไรหรอก
การหาอนุพันธ์คือการหาจากคนที่หนึ่งครั้ง อาจารย์ลงไม่ได้
เดี๋ยววันหลังก็ได้
การหาอนุพันธ์คือความหาชันต้อง diff หนึ่งครั้ง ด้วยตัวเลขสรรสร้างเศษแล้วได้ m ออกมา หาอนุโอ้อาจารย์ทำไม มันต้องยากนะ
อ่านก็ได้อ่านก็ได้
อ่านแล้วด้วยอาจารย์ การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้งแทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างเศษแล้วได้ n ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้ o diff x นำ
ไม่ครู
ได้1 Diff x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วยหนึ่ง diff ของผลคูณ พ่อเจ้าพระคุณ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหาร ล่าง diff บนลบบน diff ล่าง
ครับ
หารด้วยล่างบนกำลังสองยังไม่พอเราต้อง
ครับ
diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้น และน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff ขั้นสูง อย่านั่งตบยุง diff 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 diff
ชื่ออะไร
กัญญาพัฒน์ค่ะ
6ครับ
2
เลขที่
19ค่ะ
การหา
ตบมือหน่อย
อนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลังสองสาม หรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคูณหน้า diff หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสอง ยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff กำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้ง diff ต่ออีกครั้ง diff ในวงเล็บ diff อันดับสูงอย่านั่งตกยุง diff diff diff
<laughs>